นี่มีบอกขายตัวเสี่ยเลี้ยงเป็นเมียน้อยด้วยอ้าว
อ๋อขายตัวนี้หนูว่าเขาแบบด้วยมองด้วยลุคเรา
อันนี้ยอมรับไหม
เราไม่เคยขายเราฟรีค่ะ
<laughs>
อ่า
<laughs> โอ้ย
เห็นไหม
ไม่เอาจริงๆอ่ะหนูว่ามันเป็นปกติบางทีเนี่ยอาจจะมีคอมเมนต์หนึ่งสมมุติว่าคนคอมเมนต์มาพันคอมเมนต์มีคอมเมนต์หนึ่งว่าเนี่ยรวยมาได้เพราะขายตัว แต่ข่าวเวลาทำก็ต้องเอาอะไรที่แรงๆไปตั้งหัวหัวข่าวแค่นั้นเองแต่ชีวิตจริงมันไม่ใช่อยู่แล้ว
จริง แล้ว
ไม่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ควรอ่านแต่พาดหัว
ใช่ค่ะแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออฮะเสี่ยเลี้ยงมีเป็นเมียน้อย
ถ้าเสี่ยเลี้ยงไม่มารายการแน่นอนนอนสบาย
อ่า
<laughs>
นอนสบายสบาย
ใช่อ่ะคือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วและถ้ามีเสี่ยเลี้ยงจริงๆนะด้วยความที่จ๊ะเป็นคนมีคนรักเยอะ
เออ อืม
ป่านนี้มีภาพหลุดมีอะไรแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยอ่าค่ะ
เออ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 เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้สองสามหลังเนี่ยไม่ไม่จริงนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ปฏิเสธนะครับ
แล้วถ้าเสี่ยไม่เลี้ยง
อ่ะ
อ่ะ
แต่มีคนเปย์ไหมล่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยโอ้อุ้ย
<laughs>
ไม่มีนะ
เออจริง
มีไหมที่แบบเสี่ยไม่เลี้ยงแต่ก็จะแบบคือเราไม่รับไม่รับเลี้ยงเองหรือเปล่า
<laughs> ก็ คืออย่างนี้มีคนติดต่อมาพี่แพทก็มีมีติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเคยมีผู้ชายเนี่ยมาชอบเราอันนั้นเราคบเป็นแฟนอ่าแต่เราเนี่ยเป็นคนขี้งก
อ่า อืม
แล้วกระเป๋าเราอยากได้มากแสนกว่าบาทเรากลับมาดูเราก็รู้สึกว่าหุยแพงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คิดกันได้อุ้ยเรามีผู้ชายนี่นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ให้เกิดประโยชน์สักหน่อย
เราก็เลยพูดกับผู้ชายว่าจริงๆแล้วคนเราอ่ะมันต้องมีนะเวลาเข้าสังคมสังคมอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อมาให้
อุ้ยน่ารัก
สองใบใช่ค่ะ
อืมโห
สองใบใบละเท่าไหร่สิ
ประมาณแสนหกแสนเจ็ดประมาณเนี้ย
ละสองใบ
ก็สามแสนฝ่าประมาณนี้ค่ะ
ทำบุญด้วยอะไรสิ
อ่า
ทุกวันนี้ที่ใช้อยู่คือน้ำพักน้ำแรงตัวเอง <laughs> จะเออ
<laughs> ไม่ใช่ก็มีแค่สองใบนั้นแหละพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ขายไปแล้ว
หรอ เอ้า
เออเออ
อ่า พอคิดไปคิดมาเราเราอะไลฟ์สไตล์เราไม่เหมาะกับกระเป๋าเพราะเราเป็นเป็นผู้หญิงแบบ
ลุยลุย
ลุยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมาะกับกระเป๋าแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม
ม
เอ่อที่เราเห็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเอ่อจ๊ะอาจจะไม่ใช่เป็นสาวเซ็กซี่อย่างที่รู้เห็นสักเท่าไหร่ไอ้นี่คือภายนอกแต่จริงๆเขาบอกจ๊ะเป็นคนที่ทะลึ่งตึงตังมากใช่ปะ
ค่ะ โอ้ทะลึ่งมากค่ะ
เออ
มากแบบมากเลยอะอ่ะแบบมากมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่พูดคำว่าเอ่ออวัยวะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวนะ
แทนคำว่าค่ะได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นแนวนั้นอะอ่ะด้วยความที่รอบข้างเราอาจจะแบบว่ามีลูกสาวมีคุณแม่อะไรเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะพูดกัน
<laughs> อ๋อเหรอ
อ่า
แบบเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะไอ้ทะลึ่งกับลามกนี่บางทีมันเส้นบางๆนะจ๊ะนะ
หนูว่ามันน่าจะผสมกันอยู่ที่หนูละ <laughs>
เออเดี๋ยว
แต่พี่จ๊ะเนี่ยเป็นคนที่ทะลึ่งแล้วดู
ค่ะ
ดูไม่น่าแบบไม่น่าด่า
อ่า
อืม
คือในความคิดของแพนนะคุณอาคือบางคนพูดทะลึ่งหรือพูดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากจะมือไปตีปากแต่สำหรับเวลาเราฟังพี่จ๊ะแพททำงานกับพี่จ๊ะมาไม่รู้สึกอย่างนั้น
เออ
ไม่รู้เพราะว่าอะไร
ไม่รู้สึกทะลึ่งเออมันมันอยู่ที่
โอ้
บุคลิกภาพด้วยนะมั้ง